สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็ มาปรุงน้ำหอมนะคะ ปรุงเองทำเองค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องใช้ ปัญญาด้วยตัวของตัวเองค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีความตั้งใจทุกอย่างทำได้นะคะ พี่อ้อยก็ มาทำน้ำหอมทุกวันทุกวันเลยค่ะนะคะ คือไม่ถนัดที่จะทำข้าวแกงนะคะ ทำสเต็กก็ทำได้แต่ไม่มีใครส่ง นะ ทำได้แต่ไม่มีใครช่วยส่ง ทุกคนเขาก็มีงานกัน คันจะจ้างเขาแต่ละเที่ยวเนี่ยก็แสนจะลำบากนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า เราทำอะไรที่เราทำได้คนเดียวนะคะ เราก็ทำไปนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ปรุงนะคะ ใช้บรรจุนะคะ ใช้บรรจุขวดค่ะ ใช้ปรุงแล้วก็บรรจุนะคะ ทุกอย่างเราทำได้ ถ้าเราคิดว่า อะไรที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะคะ ทำได้เราก็ทำไปนะคะ นั่งใช้เวลาว่าง ใช้สมาธิ อันนี้ ยี่ห้อไพซันค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ของคริสเตียนดิออร์นะคะ บรรจุภัณฑ์แบบ ง่ายๆนะคะ ซึ่งเราก็กำไรก็น้อยนิดค่ะ ไม่ต้องมากมาย แค่เราอยู่ได้ ค่ะ ถ้าขายส่งเยอะๆเราก็พออยู่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราขายปลีกเราก็ จะขายอีกราคาหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทำไปนะคะ ชีวิต มันต้องสู้ อะไรที่ว่าดีเราทำไปเถอะค่ะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราทำได้เราก็ทำไปนะคะ นี่ค่ะ บรรจุขวดแล้วนะคะ ผสมแล้วค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะคะ ตอนผสม แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะ ทำเท่าที่ทำได้ ตามที่เราถนัดอยากจะทำ แล้วก็ใจรักด้วยนะคะ อาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วนะคะ ด้วยใจรักเนี่ย เราทำไปได้สวยๆค่ะ สบายๆ แต่ถ้าใจไม่รักแล้วก็ฝืนความรู้สึกแล้วนะคะ มันจะไปไม่สวยอะค่ะ นะคะ มันจะไปไม่สวย ต้องใจรักด้วยค่ะ นะคะ พี่อ้อยก็ว่างจากการดูดวงนะคะ เมื่อเช้าดูดวงไปสองท่านนะคะ ค่ะ ดูเสร็จแล้วก็ใช้เวลาว่างเนี่ยนะคะ มาทำน้ำหอม มาบรรจุน้ำหอมขาย กำไรไม่ได้มากมายอะไร เหมือนเราขายข้าวแกงทั่วไปนั่นแหละค่ะนะ ขวดหนึ่งสิบยี่สิบบาท แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราพอใจแล้วพอทำแล้วใจรักทำไปเถอะนะ มันจะขวดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ เราไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ เนี่ยค่ะ ทำไปทุกวันค่ะ ใช้เวลาที่ว่างๆให้มันมีประโยชน์นะคะ ทำทุกวัน ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรของไม่เน่าไม่เสียนะคะ ของเราไม่เปื่อยไม่เน่าค่ะ วันนี้ค้างพรุ่งนี้ก็ยิ่งหอม มะรืนก็ยิ่งหอม ยิ่งนานวันยิ่งเดือนก็ยิ่งหอมค่ะนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ชีวิตมีให้ต่อสู้ปัญหามันมีไว้ให้แก้ไขนะคะ อืมค่ะ ทำไป ชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้แหละค่ะ กินขี้ปี้นอน เป็นเรื่องธรรมชาติ ค่ะ อายุก็มากแล้วไม่รู้จะให้ไปดิ้นไปทำอะไรนะ นอกจากทำอะไรที่มันอยู่ภายในบ้านนะคะ ทำที่ว่าทำให้ไม่เดือดร้อน ที่ทำได้ภายในบ้านทำเถอะค่ะนะคะจุเต็มอัตราเกินไปนะ ไม่มีสูญญากาศมันก็จะฉีดไม่ออกนะคะ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะ นี่ค่ะ นี่ไพสั้นนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หอมทนนะคะ หอมติดทนนานนะคะ ฉีดคนนู้นมาหอมถึงคนนี้ ฉีดแค่คนเดียวในครอบครัว หอมทั้งครอบครัวเลยค่ะนะคะ เดินผ่านไปเนี่ย อุ้ยกลิ่นใครนะ เซ็กซี่จังเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะ นี่ค่ะ จุทีก็ได้ห้าขวดนะคะ ห้าขวดนี้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อยผสมเข้มข้นนะคะ พี่อ้อยตัดเอาแมสออกไปหลายตัว แล้วก็เอามาผสมเพื่อให้ได้ ให้ได้กลิ่นดีๆทนๆนะคะ เราก็เพิ่มหัวน้ำหอมใส่ลงไปอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตคนเราน่ะมันมีปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ ไม่ใช่ตามสูตรเป๊ะๆนะคะ สูตรเขาบอกอย่างนั้นก็จะทำอย่างนั้น จะไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรซะเลยนะคะ รู้แต่ว่าหอมแต่ว่าหอมทนแค่ไหนนะ ตรงนี้นี่สำคัญนะคะ นี่ค่ะ ใช้ขวดบรรจุเนี่ย ขวดง่ายหาซื้อง่ายนะคะ พี่อ้อยก็เลยใช้อันนี้เป็นมาตรฐานนะคะ จะจุกลิ่นอะไรก็เขียนไปในกลิ่นนี้นะคะ เขียนไปตรงนี้แค่นั้นเองนะคะ ส่งง่ายขายง่าย ใครที่สนใจนะ มารับไปขายได้นะคะ ไม่ต้องห่วงขายได้เลยค่ะ ชีวิตมันมีให้ต่อสู้ ปัญหามันมีไว้ให้ทำนะ เพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดาย ทำอะไรได้ก็ทำไปเถิด นี่ ต้องเอาให้หมด จุได้ อันนี้อีกนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ต้องทำเติมเข้าไป นะคะ พี่อ้อยมีความสุขค่ะ ในการทำงานนะคะ ทำไป มีงานให้ทำก็ทำไปนะคะ ทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ เวลาว่างนะคะ ก็จะบรรจุไว้นะ ว่างๆก็เข้ามาบรรจุ แล้วก็มีใครที่เออได้สั่งออเดอร์มา แล้วก็เราก็ทำไปเลยนะคะ โดยที่ว่าเราหรือส่งไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำอีกนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น วันทำหนึ่งก็สองสามโหลนะคะ ก็ขายได้ ขวดหนึ่งสิบยี่สิบบาท อันนี้บอกตรงๆนะคะ ได้แค่นั้น เพราะค่าขวดก็แพง ค่าน้ำหอมยี่ห้อนี้ก็แพงค่ะ พี่อ้อยก็ขอแค่นั้นละค่ะ แค่ว่าไม่หายใจทิ้งค่ะนะคะ คำว่าไม่หายใจทิ้งคือถ้าเราไม่ทำอะไรซะเลย อะไรมันก็ไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าหากเราคิดว่าเราทำนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นนะคะ พี่อ้อยก็เลยทำค่ะนะคะ ไม่นั่งงอมืองอเท้า ไม่ต้องรอวาสนา ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยนะ แก่ป่านนี้แล้วไม่มีใครเข้าไปทำปุ๋ยหรอกนะ พี่อ้อยมีแต่จะแก่ลงแก่ลง ทุกคนน่ะเข้ามา โอแอะอะอีอะอูอะ สารพัด มองหน้าก็เห็นไส้แล้วค่ะ ว่าเขาคิดอะไรอยู่ พี่อ้อยไม่ใช่เด็กค่ะ แก่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้อนล้อเลยนะ ขอร้องเลยคนที่คิดจะมาอ้อนล้ออ้อนล้อเนี่ยนะ คิดเปลี่ยนใจสมัยนะคะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนใจได้นะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะนะ แค่นี้ก็จบคลิปนี้ไปสั้นๆนะคะ พี่อ้อยก็ทำมานานแล้วค่ะนะ ก็เลยคิดว่าทำไปเรื่อยๆนะคะ มันเป็นความสุขก็ทำไปค่ะ ผลิตน้ำหอมเองนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะค่ะนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งทุกวันค่ะพี่อ้อยส่งทุกวันค่ะ นี่ก็จะไปส่งยามบ่ายค่ะ อีกสองโหลนะคะ มีคนสั่งนะคะ โน ไปทางอีสานนู่นเด้อนะ ไปแล้วค่ะ ใส่ถุงแล้วค่ะ ส่ง เดี๋ยวบ่ายๆนี้ก็จะไปส่งให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นห้องที่อยู่แบบสบายๆค่ะ ไม่ต้องไปอะไรนักหนานะคะ ใช้ห้องนอนของเราให้เป็นประโยชน์นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ยินดีต้อนรับแขกห้องนี้ แต่ตอนนี้ทำเป็นห้องทำงานดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ